สวัสดีครับมาชมร้านขายหมากนะครับ วันนั้นนะครับ เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับไอ้วันนั้นผมมาซื้อ ปูนแดงนะครับ ไปใส่ต้นมะละกอนะครับ ที่มันกำลัง มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก้านมันหักออกมาแล้วบัดที่นี่ มันเกิดเชื้อรานะครับ ผมก็เลยเอามีดนะ ไปปาดแผลมันออกนะครับผมก็เอาปูนแดงไปใส่ ถ้าผมมีปูนแดงเอาปูนขาวก็ได้นะครับเนาะร้านขายหมากคนมีขายนะครับ แต่ผมให้ชมนะ นี่10 บาทนะครับ10 บาทปูนเอาไปใส่แผลมะละกอแผลกล้วยได้นะครับ เนี่ยกันเชื้อรานะครับ ที่เขาเอาใส่เคี่ยวหมากผู้เฒ่าใส่เคี่ยวหมากนะครับเอิ้นปูนขาวปูนแดงนะ เพื่อที่จะบ่ให้เชื้อรามันลามไปนะครับ ผมไปลองเบิ่งแล้วเกิดผลสำเร็จเชื้อราไปต่อบ่ได้ ก็เลยเอาไม้ดามไว้นะครับเดี๋ยวสิไปถ่ายมะละกอให้เบิ่งเด้อบัดนี้คลิปหน้า ผมกลับบ้านไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อันผมก็ว่ามันสิใช้งานได้บ่เนาะลองไปเบิ่งเอ้าได้อีหลีตัวล่ะ บักกอบักฮุ่งผมบ่ตาย ผมว่าโอ้ยมันสูงเพเด้เธอเลอซ้ำหัวไปเลยเด้ มันสิได้กินหมากแล้วนะ อยู่ดีๆมันก็สิเชื้อราจะไปกินเสียดายอยู่เด้เนาะหดน้ำจนว่าหดน้ำจนว่าแม่ สองต้น ที่สูงท่วมหัวแล้ว แต่ว่า มันดันเป็นไอ้หมองเฮาไปหักงามันออกนะ มันซ้ำ แผลมันลงไปกินลึกอะนะ ก็ย้อนไปรักษาท่าน แต่ว่าสิออกหมากบ่อันนั้นบ่ฮู้ แต่ว่าคันเชื้อราเฮาบ่ลามต่อก็คืออาจสิ อัน แผลหายอาจสิได้กินหมากอยู่นะครับเนาะ ตาดีได้ตาลายเสียนะครับเบิ่งนะครับผมจะเห็นเลขนะครับ
<laughs>
ร้านขายหมากเพิ่นมีเลขให้เบิ่งนำนี่ เบิ่งเอาครับ FC นะครับ
93 93 93
หมากตัวไหนขึ้นเลขอะ ไปเสียเอาเด้องวดนี้ ครับเมื่อนั้นผมมาซองนะผมเห็น34นะแต่ว่ามันออกไปแล้วแหละ งวดนี้ล่าสุดนะครับเลขหมากนะครับเลขหมาก ตาดีลายตาลาย ตาดีได้นะครับ ตาลายเสียนะครับ
ตาดีได้ตาลายเสีย
โอเคครับผม ดูชัดๆนะครับ ขอบคุณมากครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ